โอเคครับ อาจารย์ชลิตครับ สวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์ชลิตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชลิตนาคพวันครับ
อาจารย์มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ผมมาเป็นคนอัมพวา
เป็นคนอัมพวา วันนี้อาจารย์เอาหน้ากากมานำเสนอในนิทรรศการครั้งนี้เป็นอะไรยังไงเทคนิคอะไรอาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับก็ ทาง ทีมงานก็ส่ง รูปแบบของ หน้ากากซึ่งเป็นฟอร์มเป็นหน้าคนนะฮะหน้าคนแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้มาเป็นดีไซน์นะฮะแล้วก็ผมก็เลยมา เอายางพาราเขียนลายนะฮะลงบนตะข่ายก็ไปหุ้มที่เป็นหน้าคนนะฮะแล้วก็อันนี้ก็มี ยางพาราด้วยแล้วก็มีการ ราดสีลงไปนะฮะแล้วก็มียางพารามียางพารามีราดสี เป็นสีสดใสสดใสอะครับจริงๆงานผมเนี่ย พูดถึงเรื่องของ เรียกอะไร ความสุขที่เรียบง่ายนะฮะความความความสุขที่เรียบง่ายของผมมันก็คือความสุขที่อลังการนั่นแหละก็คือบางคนเนี่ยหาความสุขเนี่ย หายากนะฮะแล้วก็เรื่องมากหาไม่ได้สักทีนะฮะ ทั้งๆที่จริงแล้วความสุขเนี่ย มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ
มันอยู่ใกล้ๆเราเลย
เออมันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ไกลหรอกนะแต่เราหามันเจอไหมนะเพราะฉะนั้นหาไม่เจอเราก็สร้างดีครับเพราะอะไรการที่เราจะไปหาความสุขเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีความสุข ความสุขนั้นสร้างได้ปลูกได้นะฮะเหมือนปลูกเมล็ดพันธุ์พืชนะครับก็คือปลูกมันขึ้นขึ้นในใจเราความสุขเนี่ยแล้วความสุขมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะเราก็ต้องหาอ่าเรียกอะไร สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่มันสร้างสุขบ้างเช่นการให้อ่ะการให้การ เผื่อแผ่การช่วยเหลือก็สร้างสุขแล้วนะแค่แค่เราคิดว่าเราอยากช่วยเหลือใครเนี่ยเราก็ได้มีความสุขเกิดขึ้นในใจแล้วแล้วถ้าได้ลงมือทำแล้วเขามีความสุขผู้ให้และผู้รับก็มีความสุขไปด้วยกันนะฮะแล้วก็ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีเรื่องที่เราจะต้องทำอยู่นะฮะ หลายอย่างนะฮะคือต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้ทั้งชีวิตแหละไปจนฝ่าชีวิตจะหาไม่เราก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเรียนรู้ทุกด้านไม่ว่าจะเรื่องของเรียนรู้เรื่องของความรู้หาเรื่องความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นข้างในที่เราอยากรู้นะฮะแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตและการมีอ่าอะไรมีทัศนคติที่ดีแล้วก็ฝึกฝึกจิตใจให้เข้มแข็งฝึกใจให้สงบ
ครับ อืม
อ่านิ่งและฝึกใจให้มันมีความแข็งแรงนะฮะเพื่อจะได้มีความสุขนะฮะ ถ้าถ้าเราคนเรา ความสุขมันเกิดจิตใจที่มันอ่อนแอมันก็คงไม่มีความสุขอ่า
ใช่ งานของอาจารย์ดูเรียบง่ายแต่สวยงาม
ครับ
อาจารย์ผมถามเทคนิคนิดนึง
นะ
อาจารย์เอายางพาราผสมสีได้ยังไงถึงได้มีสี
ก็คือยางพาราเนี่ยจริงๆมันไม่มีสีนะมันสีมันจะเป็นสีขาวๆนะแล้วก็พอแห้งมันก็จะใสๆ
ครับ
เราก็เอาสีใส่เข้าไปแล้วก็ตีมันให้เข้ากันแล้วเราก็เอามา เขียนอ่า เขียนลายโดยใช้ใส่กระปุกแล้วเขียน
หยอดหยอดเลย
หยอดเออหยอด
คือไม่ต้องใช้ตัวช่วยไม่ต้องใช้มีไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แห้งเอง
อ๋อได้
แห้งเอง
ส่วนตัวตัวปูนปลาสเตอร์นี้อาจารย์เอาบล็อกขึ้นรูปเองไหม
เปล่าทางทางทีมงานเขาส่งมาให้อ่าอ่า
เขาส่งมา อ๋อแล้วก็เอามาประดับเป็นงานที่เรียบง่ายแต่สวยงามครับ
ก็งาน
แล้วก็ พออาจารย์วางออกมาเป็นลายแล้ว อันนี้ก็เป็นจินตนาการของศิลปินเลยเนาะ
ใช่ก็งานชุดชุดนี้เป็นงานที่ชื่องานว่า Simple Joy ความสุขที่เรียบง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย งานชุดงานชิ้นนี้ก็อยากจะบอกคนดูว่า ความสุขที่เรียบง่ายเนี่ย
ครับผม
มันคือความสุขที่เราเข้าใจมันแล้วก็ มันหาอ่าไม่ได้หา สร้างมันขึ้นมาได้แล้วเราทำให้เรามีความสุขอ่านี่คือความสุขที่เรียบง่ายแค่เราเห็น ต้นไม้ที่เราปลูก นะแล้วมีออกดอกงดงามหรือเจริญเติบโตสวยงามมีร่มเงาอะไรเงี้ยหรือดอกมันออกแล้วสวยๆเนี้ยเรามีความสุขแล้วนะ
ครับผม
หรือเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือเราทำความสะอาดบ้านจริงๆมันก็มีความสุขแล้วนะ
ใช่ใช่
ง่ายๆนั่นแหละ
การมาชมงานนิทรรศการที่นี่ก็มีความสุขอาจารย์ฝากคนนิดนึงมาชมงานนิทรรศการครั้งนี้
ใช่ ครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้ที่สนใจใน งานศิลปะ ซึ่งมันมีหลากหลายมากศิลปะในที่นี่นะก็จะมีงานให้เราดูเยอะแยะเลยนะชั้นสามเนี่ยก็จะมีงานของหน้ากากนะแมสมาร์กเนี่ยมาร์กเนี่ยให้เราดูแล้วก็ มันมาจากประเทศ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็มีของไทยเนี่ย มันมันมีความหลากหลายแล้วก็มันเรียกอะไรมาพอดูพอดูมันไปเนี่ยมันจะกระตุ้นจินตนาการเรามากเลยแล้วว่าเออหน้ากากเนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นมากมายนะ
ครับ
ก็ขอให้ไปดูว่าจะได้อะไรดีๆกลับไปแล้วก็ในแง่คิดอะไรบางอย่างที่ จะลงใจและไปช่วยฉุกคิดอะไรบางอย่างในชีวิตให้มันพัฒนาไปในไปในทางที่ดีได้นะครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์งานสวยจริงๆครับ
ครับ ครับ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  ครับครับขอบคุณมาก